ตอนนี้กำลังแกงหน่อไม้อยู่ครับมีหม้อหม้อแกงหน่อไม้ครับแกงหน่อไม้ดองเดี๋ยวตำเตรียมเครื่องเตรียมอะไรกันนะครับ ถ่ายบรรยากาศการทำกับข้าวเช้า ครัวลูกพระเจ้าตากครับ
อืม
ดูหอมกระเทียมแล้วพริก การทำกับข้าวเราพร้อมแล้วครับ แฟนเพจส่งมา เอากระเทียมก่อนจะแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ส้มใส่เนื้อครับ จะทำ หอมตำกระเทียม
เกลือบ่มีอีหลีว่ะ
ตอนนี้ครับ เด็ดตั้งแต่มือเห็ดหน่อไม้ส้มแล้ว กระเทียมใส่ลงไป นี่ครับ ต้มหน่อไม้ไว้ใส่ตะไคร้ใส่พริก ใส่กระเทียม เดี๋ยวหอมครับ หอมแดง จริงไม่ค่อยชอบรสชาติมันเท่าไหร่แต่ว่า <coughs> ใส่พอมันได้กลิ่น ให้มันกลิ่นหอม ใส่ลงไป เรียบร้อย ข้าวเหนียวก็นึ่งเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ข้าวเหนียวก็นึ่งเรียบร้อยแล้ว
วิน มาดิ
กำลังคั่วพริกครับ คั่วพริก ไปไปล้างเลยไป เดี๋ยวคั่วพริกคั่วข้าวคั่วเดี๋ยวจะทำลาบด้วยนะครับเมนูหนึ่ง สองเมนูครับวันนี้ มีลาบ
ไม่ไม่ไม่มึงไหวกินโต๊ะ
แล้วก็
ฮะ ไหวกินโต๊ะข้างล่าง
แกงหน่อไม้ดอง ครับ ดูครับ แกงหน่อไม้ดองนี้ก็เดือดได้ที่ครับ เดี๋ยวเราจะปรุงกันนะครับ อันนี้หมูซ่าก็คั่วคั่ว คั่วคั่วทำลาบครับ พริกป่นตำยังไง
ครับ
ตำยัง อ๋อ หมูซ่ากำลังคั่วคั่วอยู่
เอาหอมหอมไหม
ตอนนี้อันนี้ก็เดือดแล้วนะครับเดี๋ยวจะเนื้อใส่ครับเนื้อเนื้อเนื้อ
คุณ
นี่ครับเนื้อ
ไม่
อนุญาตเอามือจับเนาะ ทุ่งทุ่งหน่อย เนื้อใส่ลงไป เนื้อใส่ลง เอา
ไม่ได้ใส่เลย
เนื้อใส่ลงไป แกงหน่อไม้ดองใส่เนื้อครับวันนี้
ใส่เนี้ยเนี้ย
เนื้อเนื้อเนื้อ
ใส่เนี้ย
เออใส่เนื้อ มันวุ่นวายมากนะครับเททั้งกระมังเนี่ยทั้งผักลงไปอ้าว
นี่ยังก็ใส่ไป
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เขี่ยทิ้ง
เดี๋ยวทิ้งลงท้อง
เออส่วนมากก็ไม่เคยได้ทิ้งหรอกครับกินหมดนะ แล้วก็มนุษย์หน่อยมีผักแพรวครับใส่ผักแพรวผักไอ อืมลืมอีกแล้ว ผักกระแยงผักแพรวผักกระแยงใส่ลงไป อืม เนี่ยชีวิตทหารชายแดนครับ ถ้าคุณไม่กินอย่างนี้คุณก็ ไปกินกับข้าวโรงเลี้ยง ไปกินแกงจืดแกงต้มฟักถ้าคุณกินอย่างนี้ไม่ได้ ไม่ได้ว่ากันอันนี้เรามาทำกินกันเองนะครับเงินเราส่วนตัวเราซื้อทั้งนั้นครับ ไม่ใช่ว่า ของหลวงของส่วนรวมนะมันเงินส่วนตัวเราทั้งนั้นซื้อมาเนี่ยครับ ไม่ซื้อก็ไม่ได้กินครับ คุณอยากกินลาบคุณรอหลวงซื้อให้กินเถอะ เป็นทหารมาสิบปีสิบกว่าปีแล้วเนี่ย ไม่ได้กินหรอกลาบหลวงถ้าเงินไม่ซื้อกินเอง ไม่ต้องมาไอ้ไอ้บ่าวผู้พูดความจริง
แม่มันได้นี่
รถผมชอบมากเลยอะไรที่พี่บอกว่าอะไรนะ
ซิมครับซิม
นี่เงินเรานะครับถ้าเราไม่ซื้อเราก็ไม่ได้กิน
ใช่แล้ว อยากกินลาบเนี่ยรอหลวงซื้อให้กินเหรออยากกินซอยจุรอหลวงซื้อให้กินเหรอไม่มีทาง
ต้องทำหนังสือก่อนพี่
เออฮะ
ทำหนังสือก่อนเดี๋ยวรายงาน
ของหลวงก็มีแกงจืดแกงฟักนะ อืม สุโก้ยสุโก้ย น้ำหวานของเนื้อมันยังไม่ออกเท่าไหร่นะ รอสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเพิ่มปลาร้าหน่อย ขาดปลาร้า ได้กระปุกปลาร้ามาดิ นั่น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 ไอ้นั่น หมูโจกำลังตำข้าวคั่วอยู่ครับ นะตำแล้วครับเริ่มตำแล้ว
แต่ตอนไหมนี่
ใส่น้ำใส่น้ำ สักสองซ้อน วัน ชอบกินปลาร้าถ้าบางคนเขาไม่ใส่ปลาร้าด้วยนะแต่พี่ชอบปลาร้าเลยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอมันได้รสชาติของความเป็นอีสาน
ไม่ต้องคนปิดฝา
อาหาร พอแล้ว รอให้มันเดือดทิ้งไว้สักพักหนึ่งก็กินได้แล้วครับสูตรละเมนูแกงหน่อไม้ดองใส่เนื้อ หมูโจกำลังตำที่จริงเขาเอานั่นเอาปากขวดปากขวดเบียร์นะ ตำกับปากขวดเบียร์ เพราะมันนี่อันนี้เป็นไม้มันมันละเอียดยาก
ผมเชื่อฝีมือเพื่อนผม
ไม่มันถึงเป็น original พี่
คือคืออะไรอะ
original ต้นตำรับ
อ๋อ
เป็นอะไรนะเป็นพี่น้องอะไร
กระทะ
อะไรนะอะไรนะโจชอบพูดอะไรนะ
ยังพูดพูดพูดติดๆขัดเพราะ
มันจำไม่ได้แล้วมันจำไม่ได้แล้ว
เพราะมัน
ลาไปหลายวันจำไม่ได้เลย
ได้ ดูพื้นที่เรามันเหนื่อยเราเลย
เสร็จแล้วครับ กับข้าวเช้านะครับ ลาบเนื้อแกงหน่อไม้ส้ม
นี้ก้อยก้อยเนื้อมีเดียม
อันนี้สุกครับนี่สุก อันนี้หอยดองครับนี่หอยดองอันนั้นน้ำจิ้มจั่วนะครับ
เก็บดีกว่ามั้ง
นี่กับข้าวเช้าเที่ยงนะครับกับข้าวเช้ากับข้าวกับข้าวเที่ยง
อ่ะ
กับข้าวเช้าบวกกันสองอย่าง
ชาชอบเปรี้ยว
กลัวเขาไม่รู้ไง ใช่ไหม อืม
เนี่ยโจไม่ได้สิพี่
ได้
เดี๋ยวไม่เลิกอ่ะ
ก้อยเนื้อ
ได้แล้ว
โจได้เขาแจกตอนนู้นได้อะ
ได้แล้วพี่ได้ไง
ได้ตอนไหน
โจได้แล้วโจแขวน
ผมมีลูกเหรียญถ้าพี่วุฒิมี
มึงได้ตอนไหนวะ
ได้นานแล้ว
แล้วมึงก็ไปทำงานกับพี่
ได้แต่กูลูกอ่ะ
อ๋อได้โกลกเหรอ
ใช่นู้นโกลกวันนี้แกเพิ่งแจกที่นี่
มา
เหมือนกันพี่
โกลกไปแจกไปรอบหนึ่งแล้ว
เหรียญเหมือนกัน
โกลกก็ไม่เคยได้ทีเหรียญนะ
มามา
ตอนนั้นพี่โดมอยากได้อ่ะใช่ไหม ที่แกโพสต์เฟซอ่ะ
น่าจะพูดเลยไป
พี่ไม่ได้ที่
ครับ
โกลก
อันนี้อันนี้รอบใหม่
วันนี้ผมกินมัสมั่นไก่จ้า
เหรอ
ไม่กินข้าว
กินจุดิบได้ไหมเหรอ ฮะ
อะไร
จุได้กินไหม
ไม่กินจุ
อือดูข้าวเหนียวดิ สุดยอดเลย
ผมไม่ได้มานะ
ไม่ข้าวเดี๋ยวเมื่อวานเนี่ยมาอุ่นมันก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ย
มันจะมากินข้าวตอนเย็น
หมูมา
ฮะ
หมู
บ้า เนื้อบ้านนี้เคยซื้อหมูมากินอ่ะ
จะเช่นสมองจะเช่นตลอดใช่ไหม
หาซื้อหมู
มาดูเพื่อนมึงยังกินย้ายอ่ะ
ซื้อเนื้อดีกว่า
คือพูดเราไม่เคยเราไม่เคยซื้อหมูมากินเนาะ
แต่ผมว่า แต่ผมว่าเนื้ออร่อยกว่าหมูนะ
อ้าว
มันแน่นอนดูราคามันนะ
วันไหนจะไม่ต้องชุดเรา
ราคา
ราคาก็ต่างกันอยู่
ไม่จับไป
อืม
ไม่กินดิบอะไรมันก็อร่อยกว่า
อย่าออกสื่อเดี๋ยวเขารู้ ผมไม่อยากบอกใครเลย
ใครใครใครอยู่เนี่ย
บาย บาย
ไอ้บ่าวย้ายมาอยู่นี่แล้ว
อืม ยืนเฉย
ศูนย์พักพิง
ถือกล้องด้วย
ไม่มีคนนอนพี่
ศูนย์พักพิงชั่วคราว
กินไปด้วย ลูกตั้งชั่วคราว
ไม่ศูนย์พักพิงชั่วคราวอยู่ตรงนี้
อ๋อ เหมือนมันเป็นผู้อพยพเลยเนาะชนกลุ่มน้อย
ไม่
เดี๋ยว
มาก่อนเพื่อนเดี๋ยวว่าไม่จอง
ใคร
มาตั้งแต่เนาะ
เบา
วันแรกมา
ตอนแรกมันอยู่ตรงนอนตรงนู้นไม่ใช่เหรอ
ไม่ผมไปก่อนแกตามผมนะ ตามไปเลาะ
มาดูพื้นที่กันมาก่อนพวก
เดี๋ยว
จ่านี่หน่อไม้ที่เราหาเดือนที่แล้วใช่ไหม
ถูกต้องครับนี่หน่อไม้ดองที่
มาไปหามา
มากับไอ้เลาะไปทำมานั้นหน่อไม้ดอง
ฮะสวนเราจ่า
อืมส่วนเรา
แล้ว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 พี่ดองยังไงนี่ว่าไอ้ไอ้มันเปรี้ยวนี่
ใน YouTube มีครับ
เนี่ยมันมีสูตรอยู่
ฮะ
ต้องถามไม่มา
ใน YouTube มีจ่า
YouTube กูเห็นเมื่อคืนเมื่อวานเหมือนทำรถหมดเบาเห็นไหมก็ดูใน YouTube กับเรา
ไม่ใช่นู่น อืมอันนู้นกุญแจนี่หน่อไม้ไม่เหมือนจ่า
เราเปิดไม่ตรงประเด็นหรอก
ไม่มันตรงประเด็นแต่มันไม่มีไอ้นั่น
มันแข็งไหมนะ
ไม่เชื่อ
มันไม่มีอุปกรณ์
แล้วเขามาทำไงคนที่มาทำ
เหมือนว่าเหมือนที่ทำเมื่อวาน ผมก็มีอุปกรณ์ผมก็มีอุปกรณ์แค่มันแทงตัวนั้นลงไป
โทษโทษโทษ
จ่าทำไมเหงื่อแตกอาจ่า
ไปวิ่งมาวิ่งมา
วิ่งเหรอ
อากาศมันร้อน
ยังไม่คุ้นเคยกับอากาศเมืองไทย
อยู่ต่างประเทศมานานไง
อืม จ่าอยู่ประเทศอะไรครับ สมัย
ไทย
อิสราเอล
<laughs> โรฮิงญา
โรฮิงญารู้พี่มันว่าพี่
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ดูถูกจ่านะ
มันว่าพี่พี่
ไม่ไม่ผมไม่เคยว่าจ่าเลย หมูซ่านี่แตกตลอด
แตกตลอดแน่แน่แน่
นี่มึงดูนี่นี่โรฮิงญามาโรฮิงญากลัวกลับบ้านไม่ได้ใส่เสื้อ
เกาะภูเก็ตไงกลัวทางกลับกลัวกลับทาง
เอ๋ แผนที่ประเทศ กลัวกลับไม่ได้
กลับโรฮิงญาไม่ได้
หัวหน้าชุดผมมารอบนี้อ้วนครับ ตอนอยู่ก็ลกไม่ขนาดนี้ครับ
อ้วนแหละกลับบ้านไปกินแต่เป็ดอ่ะ
เออเย็นนี้ตำเป็ดดีกว่ามั้ง
เป็ดมันไข่อยู่ไม่รู้
จากกลับบ้านตอนเช้ากินข้าวเหนียว
ของพี่นะที่ซื้อมานะ
ผมไปไอ้ไปซื้อ
ข้าวเหนียวหมูย่าง
ผมไม่เอา
ไข่ยิ่งเลย
มันไข่อ่ะ
ตบท้ายด้วยเบียร์สองขวดทุกวันนี่อ้วน
ไข่
โอ้
จริง
อ้วนจริงไง
เออ
หมูก่อนไหม
กินเบียร์นี่อ้วนจริงนะ
หมูอ้วน
กินเหล้าขาวไม่เท่าไหร่
มีหมูพร้อมลง
ผมกินนั่นอยู่บ้านหมู
มึงอะรีบรีบรถอะเผ็ด
หมู
มากินเลยนะ
กินน้ำ
น้ำกระท่วม
ไม่เลยจ้ะผมไม่กิน
เอาโจ้ยไม่เหรอ
ผมไม่แตะเลยกลับ
ฮะ
เบียร์อย่างเดียว เบียร์อย่างเดียว
ไม่ได้ไปไหนเลย
เบียร์อย่างเดียว
ใช่ไหมไม่ได้ไปไหนเลยนะผมกลับรอบนี้ใช่ไหมคุณ
ออกสื่อเลยเนี่ยออกกี่ได้ใช่ไหม
มามึงโดนหักกี่บาทมา
ไหนพี่เอ็กซ์จ่า
ไม่ใช่ ที่มันขาดลา
มาขาดด้วยเหรอ
ไม่ไม่โดนไม่โดนผมโทรบอกแกแล้วนะ
มาขาดลาด้วย
ผมว่าผมลืมนอนครับ
วันเดียวเองป่ะ พวกนู้นโดนวันห้าร้อยอ่ะ
ขาดลาด้วยนะแบบนี้
ไม่ผมบอกมันน็อกมัน
ได้ผลเนี่ยนะ
นอน
ผมเจอผู้กอง
นอนลืมมัน
ผมได้ผลเลยได้พันเลย
ผมบอกเลยอ๋อหมดหมดหัวเราะเลยนะ
อืม บอกแล้วผมผมพูดพูดต่อหน้าเลยผู้กองนั่งนี้หมดหมูนั่งนี้หมดกุ้งนั่งนี้ ผมนั่งนี้พี่มาดนั่งนี้
เรื่อง
บอกขออนุญาตผู้กอง เมื่อทำงานนี่โอ้โหลูกลูกน้องผมไม่ได้กินน้ำไม่กินเลยเลย
อะไรเป็ด
ไม่จะว่าไง
อ้าวไอ้เหี้ยเงินแก้ปัญหาให้หมวดไปแล้วนี่
อะไรจ้ะ เป็ดเนี่ย
ไหนผมไม่เคยได้เลยครับลูกของหมวดหมูหนูได้ผมไม่ได้เลย
อ่ะ
มันจะว่าไง
เผ็ดเผ็ด
เอ๋ก็อยู่ๆเรียกนี่ว่าได้ชุดไปเมื่อวานว่าซื้อได้คนละพัน
จ้ะ พอกันนะ
ฮะ
ก็ยังดีไง
ไปไปละ ถ่ายไปเรื่อย มึงจะไปไหน
ขี้
หืม
ไปไหนล่ะ
พอใช้ทำงานนิดนึงจะไปขี้ออกมานะ
ทำฉันตาย
โอ้หมดแล้วครับ ลาบ
ขายดีขายดี
ฝีมือฝีมือหมูซ่าเนี่ย
อืม
หมูซ่า
คนไหนว่าหมูซ่า
เนี่ยครับคนนี้ครับสุดหล่อ
หมดตลอดนะทำจุเนี่ยเออทำก้อยเนี่ยหมดตลอด
สุดหล่อครับ
ไม่มีเหลือนะ
ไม่เคยเหลือพี่ไม่มีไม่ใช่ไม่มีเหลือ
พี่รู้ไหมว่ามันขาดอะไรไหม
อะไรนะ
ขาดส้มตำ
จ่านั่นโทรศัพท์เดี๋ยวตกละจ่า
ตกก็ซื้อใหม่นะยังมีตังค์
เป็นกินเกลืออยู่แล้วตอนนี้
ข้อหักวันสามร้อยห้าร้อยอ่ะจ่าโอ้
ห้าร้อย
โหพี่วุฒิโหดร้ายอ่ะ
มันไม่เหรอ ใครบอกให้ทำอร่อยเหรอ
ไปย้อยโดนไปพันเลยนะ
สองวัน
ไปย้อยไอเทน
นะ
พวกนี้ตังค์เยอะ เอาตังค์ให้ผู้หมวด
แล้วตังเข้าไปไหนอ่ะจ่า
มา
ตังเข้าไปไหน
เข้างบประมาณของแผ่นดิน
ไปตังไหน เวลาห้องเล่าหุ่นยนต์
อย่างกระทะกระทะ
ไหนกระทะนะ
เข้างบประมาณของแผ่นดิน
เนี่ยจ่าวุฒิจากดิบเริ่มลามไปสุกแล้วนะจ่าวุฒินะ
หมดแล้วนะ
<laughs>
กินไปนะ
สำหรับแฟนเพจที่ถามถึงก็กลับมาแล้วนะครับวันนี้มาจัดให้แล้วนะครับจุ
หมดซ่าหมดซ่ากลับมาแล้ว
ทั้งจุทั้ง ก้อย
กลับมาก็จัดแล้ว
อีเวนต์เยอะครับช่วงนี้งานเยอะ
<laughs> กลับจากงานอีเวนต์เดินสายเพิ่งกลับมาครับ หมดซ่า
งานเยอะช่วงนี้
คุยวันนั้นเขาเรียก